ครับสวัสดีครับ FC ช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับพี่ๆน้องๆถามคำถามเข้ามานะครับในเรื่องของปัญหาว่าน็อตยืด คืออะไรนะครับไม่รู้จักนะครับซึ่ง ก็เป็น คำถามที่ ดีนะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยไม่รู้จักนะครับวิถีของน็อตฝาสูบนะครับซึ่ง นี่นะครับน็อตฝาสูบนะครับจากภาพนะครับเราจะเห็นนะครับ น็อตยืดก็คือเกลียวน็อตนะครับเกลียวน็อตยืดนะครับ นี่นะครับผมขยายนะครับลักษณะนี้นะครับเกลียวน็อตเราจะสังเกตเห็นนะครับน็อตตรงบริเวณนี้ละเอียด ละเอียดนะครับละเอียดสวยนะครับบริเวณนี้นะครับลักษณะนี้ก็เริ่มที่จะยืดแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ นี่นะครับเป็นน็อตตรงนี้ละเอียดสวยนะครับตรงนี้ละเอียดสวยนะครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะครับเห็นขาวๆเดี๋ยวผมจะขยายนิดนึงได้แล้วนี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้กำลังจะเริ่มยืดนะครับพอเริ่มยืดปุ๊บตรงนี้บริเวณนี้มันจะขอดนะครับบริเวณซ้ายกับบริเวณขวาปุ๊บจะขอดตัวเสร็จแล้วบริเวณ ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะยืด ยาวลงมานะครับ ซึ่ง ผมหารูปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับหาไม่เจอนะครับ รูปที่เคยหาที่เคยเห็นนะครับ อยู่ในคลิปผมจำไม่ได้อะคลิปเรื่องไหนนะครับที่ผมได้เล่าออกไปนะครับในช่อง YouTube นะครับมีนะครับเปรียบเทียบน็อต2ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับสมมตินะครับสมมตินี่เป็นน็อต2ตัวนะครับนี่นะครับ น็อตฝาสูบนะสมมตินะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย2ตัวเอามาเทียบกันปุ๊บบริเวณหัว ด้านบนนะครับ หัวฝาสูบด้านบนนะครับบริเวณนี้นะครับบริเวณหัวนี้ ปุ๊บนี่เท่ากันนะครับบริเวณหัวเนี่ยเท่ากันนะครับบริเวณโคนนี้เท่ากันนะครับเท่ากันเป๊ะเลยนะครับแต่ถ้าเป็นน็อตยืดปุ๊บเนี่ย น็อตยืดปุ๊บ ไอตัวนี้จะยาวกว่านะครับจะยาวกว่าตัวนี้นะครับถ้าเป็นน็อตยืดปุ๊บเนี่ย เกียร์บริเวณนี้มันจะขอดลงไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นไปตัวนี้มันจะยาวกว่าประมาณสัก 2-3 มิลนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ภาพผมหาไม่เจอนะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับคือน็อตยืดนะครับ <coughs> น็อตตัวนี้มาตรฐานนะครับเกียร์มันปกติ สวยเลยนิ่งเลยนะครับพอหลังจากนั้นอีกตัวนึงที่มันยืดปุ๊บเนี่ยบริเวณนี้มันจะยืดขอดออกมาครับแล้วบริเวณนี้จะยาวขึ้นนะครับบริเวณ ลักษณะนี้ตรงนี้นะครับจะยาวขึ้นนะครับเดี๋ยววัดนิดนึง นะครับมันก็จะยืดยาวขึ้น นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับยืดปุ๊บจะยาวขึ้นนะครับ นี่นะครับเรียกว่าน็อตยืดนะครับ ตามภาษาผมนะครับตามภาษาผมที่ผมเรียกเนี่ยน็อตยืดนะครับลักษณะนี้ถ้าขาดลงไปปุ๊บเนี่ย ขาดนะครับเวลา ช่างเขาจะ ขันฝาสูบเนี่ยเขาจะเช็คเกลียวน็อตลักษณะนี้นะครับบางทีเช็คด้วยตานะครับก็อาจจะเห็นนะครับถ้าจะยืดเยอะๆเห็นแต่ถ้ายืดน้อยๆเนี่ยมองไม่เห็นนะครับแล้วก็หรือไม่เอาเกลียวมาประกบกันนะครับหรือไม่ก็ เขาจะมีเครื่องมือวัดนะครับนี่นะครับวัดเกลียวน็อตนะครับดูจากเครื่องมือนะครับอันนี้ตัวเป็นเครื่องมือวัดอันนี้เกลียวน็อตนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยคือเกลียวน็อตเท่าไหร่นะครับมีค่าบอกนะครับเสร็จแล้วก็จะเสียบลงไปในร่องนะครับถ้าพอดีกับร่องปุ๊บแสดงว่าน็อตโอเคน็อตไม่ยืดนะครับลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับอันนี้ชัดๆนะครับอันนี้จะชัดนิดนึงนะครับนี่นะครับเครื่องมือวัดนะครับเกลียวน็อตอันนี้เกลียวน็อตนะครับน็อตฝาสูบนะครับ วัดเกลียวน็อตนะครับถ้า จังหวะปุ๊บเนี่ย ฟันเข้าใส่พอดีนะครับฟันเครื่องมือปุ๊บใส่พอดีปุ๊บเกลียวก็โอเคใช้ได้ไม่ยืดนะครับ ก็เป็นน็อตที่นำมาใช้ขันฝาสูบ ได้ครับ จากประสบการณ์นะครับเป็นช่างประมาณสัก2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเป็นช่างใหม่นะครับ บอกตามตรงเลยนะครับไม่เคยวัด เกลียวน็อตนะครับแล้วก็ไม่เคยสนใจมันด้วย นะครับ คือใส่ได้นะครับ18ตัวสมมุติหรือ16ตัวสมมุติเกลียวน็อตนะครับ มันมากี่ตัวปุ๊บก็ใส่เขาอัดเลยนะครับ แล้วขาดประจำ นะครับ อัดน็อตเนี่ยขาดประจำนะครับ คือ นี่นะครับเกลียวน็อตนะครับเขาวัดนะครับนี่นะครับอันนี้เครื่องมือวัดเครื่องมือวัดตัวนี้นะครับอันนี้คือเกลียวนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นมันจะมีฟันนะครับเห็นฟันเดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะครับ เราจะเห็นฟันนะครับฟันของเครื่องมือนะครับที่เขาไปจับ เกลียวนะครับฟันของเครื่องมือนะเนี่ยเกลียวร่องเกลียวร่องเกลียวฟันนะครับอันนี้ร่องเกลียวอันนี้ก็คือฟันอันนี้ร่องเกลียวอันนี้คือฟันตัวเครื่องมือนะครับร่องเกลียวฟันเครื่องมือ ร่องเกลียวน็อตแล้วก็ฟันเครื่องมือนะครับลักษณะนี้เป็นฟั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 นลักษณะนี้นะครับ ถ้า ลงไปปุ๊บเนี่ยโอเคนิ่งนะครับเข้าสู่ร่องอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ลักษณะนี้ถือว่าน็อตตัวนี้ใช้ได้นะครับแต่ถ้า วัดไปปุ๊บเนี่ยร่องคือ ไม่ลงล็อกพอดีปุ๊บไม่ลงฟันพอดีปุ๊บเนี่ย น็อตเกลียวยืดนะครับมีปัญหานะครับอย่างนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเกลียวน็อตฝาสูบนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมหาไม่เจอนะครับไอตัวไอ้น็อตมันยืดปุ๊บเนี่ยมันจะมีภาพอยู่นะครับผมเคยเอาภาพเนี่ยลงในช่อง YouTube ไปแล้วนะครับในเรื่องของการขันฝาสูบนะครับนี่ผมก็เปิดหาประมาณชั่วโมงกว่าหาไม่เจอนะครับก็เลยเป็นอธิบายเป็นในเรื่องของ ภาพไปนะครับภาพไปนะครับนี่นะครับตัวนี้จะขอดนะครับบริเวณนี้จะขอดนะครับแล้วน็อตตัวนี้มันจะห่างนะครับทิ้งห่างไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้ละเอียดปุ๊บเนี่ยถ้าใส่เครื่องมือปุ๊บจะสวยเลยนะครับปกติถ้าใส่เครื่องมือตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเครื่องมือลงไม่ได้ฟันเครื่องมือลงไม่ได้นะครับน็อตยืดนะครับ ทีนี้ยืดกี่ตัวเราต้องมาหานะครับสมมติ16ตัวปุ๊บยืด3ตัวปุ๊บก็ต้องทิ้ง3ตัวนะครับตัวประมาณ100บาทเกือบ200นะครับน็อตแท้ นะครับถ้าน็อตเทียมใส่ไม่ได้นะครับน็อตตัว20 บาท10 บาทเอามาใส่ไม่ได้นะครับผู้ขันปุ๊บนี่ยืดปึ๊กเลยนะครับในวิธีของการขันฝาสูบนะครับจำเป็นแล้วก็อย่างหนึ่งคือเป็นอะไรที่ ช่างซ่อมรถนะครับต้องดูนะครับนี่นะครับ เวลาเปลี่ยนปลายเกณฑ์ฝาสูบนะครับหรือใส่ฝาสูบมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนปลายเกณฑ์ปุ๊บเนี่ยน็อต ประมาณ14 16 18 ตัวเนี่ยต้องเช็คเอามาเช็คนะครับเกลียวน็อตนะครับไม่อย่างนั้นใส่ไปปุ๊บเนี่ยไม่จบนะครับ วิ่งไปประมาณ3เดือน4เดือนปุ๊บเผลอมีฟองน้ำขึ้นพุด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 ขึ้นมานะครับ ปัญหาอีกนะครับเผลอวิ่งไปในตัวเมืองปุ๊บเรือรถติดยาปุ๊บพังเลยนะครับความร้อนขึ้นเครื่องน็อกปุ๊บพังอีกนะครับนี่นะครับเกลียวน็อตยืดนะครับประมาณ 2-3 ตัวนี่ก็มีผลแล้วนะครับเวลาขันไปปุ๊บเนี่ยปอนอาจจะจับได้ ในตอนแรกนะครับเวลาใช้ไปประมาณ 3-4 เดือนปุ๊บเนี่ย คืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของเกลียวนะครับซึ่ง เสื่อมสภาพของเกลียวนะครับน็อตยืดนะครับเมื่อก่อนนี้ครับ3 ปีที่เป็นช่างใหม่ๆเนี่ยไม่เคยสนใจนะครับซัดอย่างเดียวนะครับขาดประจำ น็อตขาดเกลียวขาดประจำซัดเกลียวขาดนะครับมีประแจปอนผมก็มีนะครับ จัดไปปุ๊บเนี่ยได้ฟุตบอลได้ต่างๆนานาปุ๊บแรงขันปุ๊บเนี่ยเข้าไปตัวไอตัวกี่องศาปุ๊บเนี่ยก็ทำทุกอย่างทำตามสเปคของคู่มือรถยนต์นะครับการสอนรถยนต์นะครับสุดท้าย อัดเข้าไปปุ๊บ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 ป๊อกเลยเกลียวน็อตนะครับจะขันช่วงองศาสุดท้ายนะครับจุดเรียบร้อยจุดที่หัวน็อตเรียบร้อยแล้วปุ๊บขันขันไปปุ๊บขาดเลยนะครับน็อตยืด นี่นะครับเป็นวิธีของ ปัญหาช่างนะครับน็อตยืดนะครับเป็นปัญหานะครับซึ่งเป็นช่างใหม่ๆนะครับแต่ถ้าช่างที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ยอย่างโชคโชนนะครับผ่านการน็อตขาดมาแล้วเนี่ยก็ครูก็เป็นครูนะครับเป็นครูสอนนะครับคือความรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นครูสอนเรานะครับให้เราเนี่ยรู้ได้เข้าใจในเรื่องของการทำงาน ในวิถีของรถยนต์นะครับ ก็มีการวัดน็อตมีการ วัดเกลียวน็อตนะครับก่อนที่จะ นำไปใช้นะครับเป็นบางศูนย์บริการเนี่ยเขาจะเปลี่ยนหมดนะครับ18 ตัว 16 ตัวหรือ14 ตัวเนี่ยโยนทิ้งหมดนะครับยืดไม่ยืดไม่รู้อะถ้าถอดมาปุ๊บเนี่ยโยนทิ้งหมดนะครับแล้วก็คิดค่าแรงไอ้ค่าน็อตไปนะครับตัวนึง210 ตัวก็ 2,000 นะครับอีก8 ตัวก็ 1,600 นะครับเป็น 3,600 นะครับเฉพาะน็อตฝาสูบนะครับซึ่งอันนั้นชัวร์ นะครับก็ถือว่าชัวร์นะครับทิ้งโยนทิ้งเลยนะครับเสร็จแล้วก็เอาน็อตเบอร์ข้างนะครับแต่แท้ ตัวใหม่ใส่เข้ามานะครับ อีก 3,000 บาทหรือไม่ก็อีกประมาณ 2,000 บาทแล้วแต่บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับบางรุ่นก็ประมาณสัก180 บาท200หรือไม่ก็120หรือ150แล้วแต่นะครับบางรุ่นบางยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับในวิธีของ น็อตฝาสูบนะครับนี่นะครับคือปัญหาของน็อตฝาสูบนะครับมาพูดคุยให้พวกเราฟังนะครับ FC ถามเข้ามานะครับในเรื่องของน็อตยืดเป็นยังไงน็อตยืดคืออะไรแล้วน็อตยืดเนี่ยคือลักษณะว่า เสียหายไหมลักษณะนี้นะครับเป็นตัวการที่จะทำให้เครื่องพังไหมเป็นนะครับ น็อตฝาสูบนะครับให้ความสำคัญนะครับช่วงหลังมานี่ผมให้ความสำคัญกับน็อตมากเลยนะครับ <laughs> ขี้เกียจรื้อ พอมันขาดปุ๊บเนี่ยเราต้องรื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ กว่าจะใส่ฝาสูบไปได้เนี่ยกว่าจะใส่ประเก็นฝาสูบไปได้กว่าจะขัดหน้าฝาสูบกว่าจะอะไรต่างๆนานาโอ้โหทุกอย่างล้างเรื่องสวยๆเลยนะครับ อ่านเข้าไปตัวสุดท้ายนะครับตัวที่16นะครับตัวที่15เนี่ย ปกติเรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะครับไล่ตามปอนมาตลอดนะครับแล้วก็บวกองศาเพิ่มอีกตลอดนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บ องศาสุดท้ายปุ๊บซัด ซัดโป๊ะเลยแตก น็อต หลุดออกไอ้คือสนามขันปุ๊บเนี่ยคือสนาม ประแจนี่สะบัดออกมาเลยนะครับก็คือสนามกระชากเลยโอ้น็อตขาด พอน็อตขาดปุ๊บก็ช่าง 4-5 คนนะครับ ที่รวมรถอยู่คันหนึ่งปุ๊บก็มองหน้ากันเรียบร้อย นะครับ ช่างไอ้บางคนที่จะเตรียมใส่กรองอากาศแล้วจะใส่เตรียมฝาครอบวาล์วจะนู่นจะนี่นะครับทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้หมดแล้วนะครับพอขันน็อตเสร็จปุ๊บก็ใส่ฝาครอบวาล์วนะครับทา กาวนะครับตากาวแดงกาวดำกาวขาวนิดหน่อยนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ใส่ฝาครอบวาล์วนะครับยกฝาครอบวาล์วมาปุ๊บเนี่ยขันน็อตตัวสุดท้ายเรียบร้อยขาดโป้งปุ๊บรีบวางฝาครอบวาล์วไม่ทันนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับน็อตยืดน็อตขาดนะครับของ ฝาสูบนะครับสำคัญนะครับ สำคัญเลยนะครับสำคัญเลยและยิ่งที่ช่างบางอู่ไม่มีปอน ยิ่งสำคัญไปใหญ่นะครับในวิถีของน็อตนะครับซึ่ง ท่านที่ไม่รู้เนี่ย ควรให้ความสำคัญกับน็อตฝาสูบนะครับ16ตัวนะครับเอาเกลียวมาไล่กันเลยนะถ้าเราไม่มีเครื่องมือนะครับเอาเกลียวมาเทียบเลยเทียบ ไล่กันเลยนะครับน็อต2ตัวปุ๊บเนี่ยนะครับเกลียวสมมติเกลียวอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บก็เทียบเกลียวกันเลยนะครับเทียบเกลียวดูเกลียวเลยนะครับดูเกลียวตรงนี้นะครับดูเลยเกลียวน็อตนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนิ่งไหมคือขนานกันไหมลักษณะนี้นะครับหรือไม่ก็เอาเกลียวเนี่ยก็คืออะไรนะสลับกันแล้วก็เกลียวข้อเข้าไปนะครับเอาเกลียวกับเกลียวเนี่ยเข้าไปถ้าใส่ด้วยกันพอดีก็โอเคนะครับ ตอนนี้ไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ นี่นะครับการเช็คน็อตยืดไม่ยืดนะครับนี่นะครับเป็นการตอบคำถามนะครับ FC นะครับผมไม่ปล่อยให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยผ่านไปนะครับผมจะต้องนำมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับหลายท่านไม่รู้นะครับเกี่ยวกับรถยนต์เลยนะครับจากการติดตามคอมเมนต์เนี่ยมา2ปีเนี่ยหลายท่านเลยนะครับไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ที่ตัวเองขับนะครับฉะนั้นคือข้อมูลข่าวสารนะครับ ความรู้ต่างๆนานาจากประสบการณ์นะครับกว่า30ปีนะครับในวิถีของการศึกษา รถยนต์นะครับเริ่มศึกษานะครับหนังสือเล่มแรกนะครับเสร็จแล้วในประเด็นนะครับสารพัดช่างนะครับแล้วก็ไปอยู่ศูนย์บริการมาแล้วก็มาเปิดอู่ซ่อมรถนะครับ ประสบการณ์นะครับผู้นำนะครับเจ้าของอู่นะครับซึ่ง ทุกอย่างต้องรับผิดชอบทุกอย่างนะครับแล้วก็เกือบทุกเรื่องนะครับต้องรู้นะครับปัญหารถนะครับเกือบทุกคันนะครับที่เข้ามานะครับ วันนี้นะครับ นำประสบการณ์มาแชร์ให้พวกเราฟังนะครับเพื่อที่จะ พอมีคุณค่านะครับกับ ความ ใฝ่รู้เรื่องรถยนต์ของหลายๆท่านนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณที่สอบถามขอบคุณที่ตั้งคำถามเข้ามานะครับถึงจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่สำหรับหลายๆคนนะครับผมจึงนำมาเล่านะครับในเรื่องของน็อตฝาสูบยืดนะครับไปเจอผมได้อีกช่องหนึ่งนะครับ Facebook ช่างหล่อหัวใจลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะนำเรื่องนี้ไปเล่าใน ช่อง Facebook ช่างหล่อหัวใจลื่นอีก ช่องหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้FC ผมนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆในกลุ่มได้มีโอกาส พูดถึงน็อตยืด น็อตฝาสูบนะครับนี่นะครับ เจ็บปวดนะครับเจ็บปวดนะครับไม่ใช่อยู่ในเรื่องเล่นนะครับเจ็บปวดนะครับถ้าเราไม่เช็ค เกลียวน็อตนะครับ ถ้าเราไม่เช็คเนี่ยเจ็บปวดนะครับบางทีบางอย่างเนี่ยงานจะเสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายเราต้องเลิกนะครับยกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับ ยกใหม่อีกรอบหนึ่งไม่ใช่ว่าอยู่จะเปลี่ยนน็อตตัวเดียวนะครับเผื่อน็อตไอตัว10 กว่าตัวเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันยืดอีกนะครับเพราะยิ่งถอดเข้ามากี่ครั้งปุ๊บมันก็ยืดมีโอกาสที่จะยืดหลายครั้งนะปกติแล้วเนี่ยเต็มที่เนี่ย2ครั้งนะครับเวลาถอดฝาสูบเข้าฝาสูบออก2ครั้ง คือครั้งนี้ปุ๊บถอดออกมาปุ๊บเนี่ยครั้งหน้ายังครั้งนี้ยังใส่ได้นะครับพอครั้งหน้าถอดมาปุ๊บเนี่ยสมมติจะทิ้งแล้วน็อตนะครับนี่นะครับน็อตฝาสูบยืดนะครับแล้วเจอกันครับในโอกาสดีๆนะครับของ ช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับผู้ที่ ติดตามนะครับที่เข้ามานะครับของวันนี้นะครับ ของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ของอนาคตนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนผมนะครับตั้งแต่คลิปแรกๆจนถึง249คลิปนะครับแล้วเจอกันนะครับใน ช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับของผมนะครับไปติดตามผมได้นะครับ Facebook ช่างเราใจลื่นเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ